สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะ มือสองราคาประหยัดนะคะ คันนี้ 118,000 บาทค่ะ รถเดิมๆนะคะ รถปี 07 Toyota Vigo Cab เครื่อง 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเดิมเครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นพร้อมใช้มีเล่มให้ครบด้วยนะคะ สามารถนำไปใช้งานไปประกอบอาชีพกันได้สบายเลยค่ะทุกท่านในราคา 118,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ห้องเครื่องยังสวยค่ะ ตะเข็บยังเดิมนะคะ เครื่องดีเซลด้วยค่ะทุกท่าน ท่านใดถูกใจคันนี้นะคะ ท่านติดต่อนัดดูรถ ทดลองขับหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ